1,000 รูบี้ที่เรามีตอนนี้เราก็ ผมไม่ได้กะจะเอามาเปิด ดาบราชาจระเข้นะครับผมกลับเอาเลือกที่จะมาเปิดกบนะเพื่อที่จะปปั้น โคนี่เจ้าสาวของผมนะครับ เอาไว้มาแบกใน PVP นะเพื่อนๆตอนนี้ผมขาด กบชมพูเอ้ยกบฟ้าอยู่ประมาณ5ตัวได้นะครับ ผมจะทำเป็นทีม โคนี่เจ้าสาวกับ ไอตัว อีกตัวหนึ่งอะที่ มูลนายอำเภอครับ เป็นโคนี่เจ้าสาวแล้วมูลนายอำเภอ2ทีมนะ นายอำเภอไร้พ่าย แล้วขอให้การขึ้น9ดาวของผมอ่ะ เดี๋ยวผมขอตัดภาพไปตอนที่มันแม็กซ์ละกันได้ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรครับค่อยๆยัดกบไปละกัน เพราะว่าผม ใน ID เก่าของผมนะไม่เคยคิดที่อยากจะเปิดกบเลยนะเพื่อนๆ แต่อันนี้เราอยากจะพัฒนาทีมบินดุของเราไงครับ เราจะพัฒนาทีมบินดุของเราไง ด้วยการ ให้มันโหดขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง <laughs> ไม่รู้มันจะโหดจริงเปล่านะแต่ก็คือมีความคิดที่แบบว่า แปลกๆที่จะทำแบบนี้ครับ เพื่อนๆคิดเห็นกันว่ายังไงบ้าง ว่าผมควรทำ ทีม นายอำเภอไร้พ่ายกับโคนี่เจ้าสาว ทั้งหน้า A ทั้งหน้า B หรือเปล่าแต่ผมตัดสินใจไปแล้วนะตัดสินใจที่จะทำไปแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ ตอนนี้ผมกำลังหาอะไรอยู่อะ พลังไม้ อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวจะขึ้น9ดาวเลย แล้วขอให้ได้ ความสามารถพิเศษเป็น ต่อต้านหยุดออกปฏิบัติการชั่วคราวนะ หรือไม่ได้ก็ไม่เป็นไรอ่ะ เพราะว่าเรามีจริงๆ แผนเนี้ยของผมอ่ะอ๋ออันนี้เราได้เป็นฟื้นฟูแร่ธาตุนะครับ เรนเจอร์ที่เข้าข่ายพ่ายแพ้เนี่ยจะ ได้รับ แร่ธาตุคืนมาบางส่วนนะผมมีการ์ดรีอยู่3ใบแต่ผมเลือกที่จะไม่ใช้นะ เดี๋ยวผมจะเอาไว้ใช้กับน้อง บาวพี่ป๋องนะบราวยมทูตของเรานั่นเองครับ เดี๋ยวผมก็จะอัพน้องให้เป็น ร่าง 160 แม็กละกันนะ แล้วแผนของผมเนี่ยเวลาตั้งรับเนี่ยผมจะใช้ มูลในอำเภอไร้พ่ายกับ น้องโคนี่คุณหนูผู้ร่ำรวยเนี่ย เป็นทีมทั้ง A ทีม A ทีม B อย่างละตัว แล้วตัวกันบินผมจะไม่ใช้ตัวกันบินผมจะใช้ แทนที่ด้วย ผมจะใช้แทนที่ด้วย เอมิเลียนะ เพราะเอมิเลียมันค่าความสามารถของมันมันจะมี ชะงักเมื่อออกปฏิบัติการว่องไวครับเพื่อนๆชะงักเมื่อออกปฏิบัติการว่องไวเนี่ย มันก็เหมือนสตันว่องไวป่ะ แล้วพวกตัวบินซะส่วนใหญ่ที่เราเจอกันมันก็เป็นว่องไวครับ เหตุผลที่ผม เอาน้องเอมิมาใช้เพราะว่าเวลาผมไปบุกทีมที่มันมีเอมิแล้วไม่มีการบินเนี่ยผมปามาสเลยนะว่า ทีมไหนที่ไม่มีการบินอะ แม่งโดนผมแน่อะไรอย่างเงี้ย แต่กลับเป็นน้องเอมิที่สตันตัวบินน่ะ ทำให้ผมบินช้ากว่าที่จะไปตีป้อมแล้ว บางทีก็แพ้เลยก็มีนะเพราะว่าภาคพื้นเขาแบบโหดมาก โอ้โหผมนี่แบบ ยอมเลยครับในเทคนิคเนี้ย แล้วเอมิมันมี last attack ด้วยใช่ปะมันก็เลยแบบ เป็นทางเลือกใหม่ได้ดีเลยครับเพื่อนๆโอเคนี่เราก็หาเกียร์ให้น้องโคนี่ เจ้าสาว หรือเอ้ยไม่ใช่เจ้าสาวสิคุณหนูผู้ร่ำรวย ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลอง PVP นะ มีคนมาตีเราด้วยแล้วก็แพ้ด้วยนะ ชื่อบินดุนะ <laughs> โอ้โห แค่ชื่อบินดุนะนี่กะจะมา ปูยีปูยำเราเต็มที่เลยใช่ปะแต่ แพ้แก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูรีเพย์ดีกว่านะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะอันนี้ผมก็ตั้งทีมป้องกันแบบที่ผมเกริ่นไว้เมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูรีเพย์ ทีมบินดุนะที่จะมาตุ๋ยป้อมเรานะ เขามีอะไรมั่งอ่ะ โอ้โห มีสล็อตด้วย กะมาตุ๋ยเต็มที่เลยดิ นี่เราก็ปล่อย ทั้งโคนี่ทั้งมูลในอำเภอออกไปนะครับโอ้โหศึกสายการบินครับเพื่อนๆดูสิ บินกันให้ว่อนเลยอ่ะ เขาแช่แข็งมาก่อนนะแต่ เผอิญ เรามี โคนี่ อุ้มแมว <laughs> อลิสกับเชสเชอร์เนี่ย ไอตัวเนี้ยความสามารถมันอะต่อต้านพายุหิมะนะแม่งพายุลงแล้ว มันมีลูกโป่งป้องกันนะเพื่อนๆแม่งก็กลายเป็นมาตุ๋ยได้ ยอมเลยอะ เดี๋ยวนี้ PVP ในลีกประมาณเพชร1เพชร2มา3มันก็ จะเป็นพวกแนวนี้นะ แต่ อย่างวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันเสาร์นะครับ แล้วทั้งสัปดาห์เนี่ยตลอดสัปดาห์ผมยุ่งกับงานเลยผมก็ ไม่มีเวลาผ่านขนนกเลยนะ มันเลยทำให้ขนนกฟรี อันนี้ครับเพื่อนๆ แพ็คลดราคาพิเศษที่มาหลังจากที่เรากดวิ่ง ไปครบ50ครั้ง100ครั้งนะ ไม่ใช่ครับอันนี้เป็น10ครั้งกับ50ครั้งนะพอดีว่าผม รุ่นน้องในกิลเขาแนะนำมา แล้วอันนี้ผมก็ เลือกที่จะซัดแพ็ค คริสต์มาสนะครับ ตัดสินใจแล้วเหมือนกัน ไหนๆก็ ทำแล้วเราก็ทำทีเดียวเลยไงทั้งแพ็คลดราคาทั้งแพ็ค เกียร์คริสต์มาสไปเลยเราจะได้ไม่เสียเวลา กับร้านค้าหลายรอบนะครับ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้คือผมจะมาใช้ขนนกนะ ขนนก ไม่ได้ใช้ขนนกครับเขาบอกว่าจะปลดล็อกให้เรารับไอเทมได้ มันต้องทำภารกิจวิ่งให้ครบ วิ่งให้ได้100เมตรนะ เราก็เลยเอาทีมวิ่งของเราเนี่ยครับ มาวิ่งให้ได้100เมตรแล้วก็จบเราก็จะเข้าไปรับ พวกรูบี้พวกของรางวัลได้เลยนะ ซึ่ง ทีมวิ่งของผมทีมวิ่งครั้งนี้ เพื่อนๆดูนะมันเป็น monster เป็นสีเขียวนะครับ monster สีเขียวก็คือ monster ธาตุไม้เราต้องจัดทีม ที่อย่างน้อยก็เสมอธาตุนะก็คือ ranger ธาตุไม้กับ ranger ธาตุไฟเพื่อมาให้มันแพ้ทางกันนะ เพื่อนๆดูสิครับผมไม่มี buff นะ พอไม่มี buff ปุ๊บเนี่ย มันก็วิ่งไม่ได้ไกลเพื่อนๆเห็นปะ200กว่าอันนี้ระดับยากคูณ10นะครับ แล้วมาเจอป้อม stun ที่ 60 กว่าเนี่ย โอ้โห ค่อนข้างหินมากเลยนะ แล้วเกียร์วิ่งที่จะได้รับของรอบนี้มันเป็นเกียร์ช่องหน้าสเก็ตบอร์ดธาตุมืด ที่ไม่มีอัพธาตุอ่ะ ผมว่าการแข่งขันมันต้องน้อยแน่เลย ตอนนี้ขนของผมมันมีอยู่ประมาณ 211,000 ขนนะ ผมยังไม่เลือกเข้ารอบนี้เลยอ่ะเพื่อนๆ ผมวางแผนว่าผม โอ้โห แพ็คนี้นี่คือให้เคี่ยวแบบคุ้มๆเลยอะครับ เพื่อนๆทั้งบี้ทั้งอะไร แล้วผมรู้สึกว่าถ้าวิ่งได้ 200 ครั้งเนี่ย มันจะมีแพ็คกบ 9 ดาวในราคา 400 กว่าบาท แล้วได้เคี่ยวด้วยนะ โอ้โห สุดจริงอ่ะ เจ๋งเลยอ่ะ อย่างแพ็คเนี้ย ผมก็จะเลือกไปที่ธนูนะ เพราะว่าไอ้พวงหลีดที่อันตรงกลางครับเพื่อนๆ มันผมว่าเดี๋ยวรอบคริสต์มาสอ่ะ เราเปิดมันก็หาได้ครับ ธนูออกยากกว่า คง น้อยคนมากอ่ะที่จะเลือก พวงหลีดอะครับ นอกจากเขาเหลือจริงๆนะ ผมได้ปรึกษาแพ็คนี้กับเพื่อนๆในกลุ่มของคุณใบฝนแล้วนะว่า แพ็คนี้จะเลือกอะไรดีระหว่างธนูกับพวงหลีดอะ เพื่อนๆในกลุ่มคุณใบฝนเขามันมีสมาชิกท่านหนึ่งเขาบอกว่าเขาก็ลังเลเหมือนผมเหมือนกันนะว่าเขาจะเอาพวงหลีดดีไหม แต่ก็ตัดสินใจกันแล้วครับว่าเอาธนูคริสต์มาสดีกว่า เพราะว่า มันออกยากกว่าแล้วมัน ไอ้ธนูคริสต์มาสเนี่ย มันมีความเชื่อเล็กอ้าว เคี้ยวที่เรารับเนี่ยหายไปไหนอ๋อเดี๋ยวเรา รีเกมเดี๋ยวมันก็จะมานะครับเพื่อนๆอ่ะต่อครับ ไอ้ธนูคริสต์มาสเนี่ย เชื่อกันว่ามันมีค่าแฝงพิเศษอะไรสักอย่างจะแฝงอะไรก็ไม่รู้อะครับเพื่อนๆแต่มัน ผมมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับ แฝงโดนแน่นอนแม่นขึ้น กว่าเพื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะครับถ้าใครที่มีธนูคริสเนี่ย มัน เวลา PVP อ่ะสมัยก่อนเพื่อนๆที่ตอนที่มันยังไม่ค่อยมีเกียร์8ดาวมากเท่าไหร่อ่ะ เวลาเรารีไปเจอเกียร์คริสต์มาสธนูคริสต์มาสเนี่ยเราแทบจะรีหนีนะ ใช่ไปล่ะเพื่อนๆสังเกตไหมล่ะแม่งต้องแบบดึงศักยภาพของ Ranger ออกมาแบบขั้นสุดอ่ะ สุดยอดจริงๆ อันนี้ ช่องธนูผมก็ตัดสินใจเอาไปใส่ให้กินโทคินะครับ เพราะว่าน้องจะเป็นตัวชนในป้องทีมป้องกัน PVP เรานะ ส่วนออฟนี่ผมก็จะเลือกเป็นโอ้โห ไม่กี่ทีเองก็ได้นะครับ ลดระยะเวลาการสร้าง Ranger นะแล้วตัว กินโทคิของผมเนี่ยก็เป็นร่าง9ดาว max ด้วย มันก็เลยคราวนี้ก็เลยปล่อยตัวปูดปาดแน่นอน แล้ว ผมรีให้ได้ option 18ด้วยนะ ส่วนเกียร์โจมตีโดนแน่นอน ส่วนเกียร์โจมตีโดนแน่นอนธาตุไฟนั้นผมจะเอาไปใส่ให้ ตัว ซากุระมิกุดีกว่า เพราะว่า หรือผมจะใส่ให้ฮันมาบากิ บากิมัน บากิผมไม่ได้เอามาเล่นใน PVP อยู่แล้วนะ ผมเลือกที่จะใส่ให้น้องมิกุดีกว่า แต่น้องมิกุนี่ผมก็ไม่ได้เอามาเล่น PVP นะเพื่อนๆ เอาไปใช้ใน Guild War อย่างเดียวเลยครับแล้วก็พวก stage ไต่หอคอยอะไรอย่างเงี้ย มากกว่านะเพราะว่า น้องมิกุ ที่ไม่ได้ใส่เกียร์โดนแน่นอนก็ค่อนข้างสาบแม่นนะ แล้ว ถ้าใส่เกียร์โดนแน่นอนเมื่อกี้ไปโอ้โหก็คงจะแม่นมากขึ้นอันนี้เดี๋ยวเราไป ลอง PVP ดูนะครับเพื่อนๆว่า เกียร์โดนแน่นอนที่เราใส่มาแล้วให้น้องกินโทคิเนี่ย มันจะปล่อยตัวได้พุทปาร์หรือเปล่านะ ผมว่าต้องเห็นความแตกต่างชัดเจนแน่เลยอะ เพราะว่าอย่างตัว ขอโทษนะครับแป๊บหนึ่งผมขอนึกก่อนอย่างตัวเมกุมินเนี่ย ในทีมของผมก็มี แส้มังกรคามปีใหม่นะ มีแส้เนี่ยมันมีระยะเวลาสร้าง Ranger 2ช่องลดระยะเวลาสร้าง Ranger เพื่อนๆลองสังเกตกินโทคินะครับ โอ้โหปล่อยตัวเร็วมาก ใช้ได้เลยอ่ะ PVP สำหรับทีมบินดุของผมก็จะเลือกทีมที่ไม่มีตัวกันบินนะครับ เราใช้วิธีไปตุ๋ยป้อมฝั่งตรงข้ามนะแต่ก็ต้องสังเกต ภาคพื้นข้างล่างและทีมที่เราเจอดีๆนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่จะเล่น สไตล์บินดุตุ๋ยป้อมนะ มันก็จะค่อนข้างที่จะ จบง่ายแต่ก็อย่าประมาทนะครับเพื่อนๆถ้าเราไปเจอภาคพื้นของเขาที่มันค่อนข้างแข็งแกร่งมาก อย่างทีมเนี้ย ผมเชื่อว่าภาคพื้นเขาแข็งแกร่งผมต้อง คอยกดไอเทมให้ดีๆเลยแหละครับ เราก็จะเลือกปล่อยเฉพาะ ทีม A นะ แล้วก็สลับ B บ้างเพื่อให้ โคนี่อลิสมา buff ตัวบินของเรานะครับ ภาคพื้นของเราก็ กัน เท้ากันหมัดได้อย่างดีนะส่วน ตัวบินก็โอ้โหอันนี้บอทเขาค่อนข้างโหดนะครับ ถ้าเกิดว่าใกล้จะตายแล้วเนี่ยมันพัดเนี่ยถือว่าบอทโหดมากเลยนะ อันเนี้ย ถือว่า บอทมัน เพิ่มแร่ได้ถูกต้องเลยนะ มันไปเพิ่มแร่ตัวโคนี่บินดุผมอ่ะจากแร่พันกลายเป็น 2,000 แล้วเป็นทีมตัดแร่ก็ไม่มีแร่ปล่อยเลยนะครับ โชคดีที่ตัวที่เหลือของเรามันยังพอทำลายป้อมของฝั่งตรงข้ามได้นะ เดี๋ยวเรามาเล่นอีกสักทีนะครับ ทีมนี้มีบิน2ตัวไม่มีตั้งรับ ไม่มีตัวกันบินผมไม่เสี่ยงดีกว่านะ เพราะว่าโคนี่บินดุร่าง Hyper Max ก็โหดนะ อย่าทำเป็นเล่นนะเพื่อนๆ สู้ไม่ได้เหมือนกันนะหมากรุกก็เอาไม่อยู่นะครับ อย่างบางทีมผมไปเจอ ที่ตั้งรับชนะเขาเอากันบินมา3ตัวยังเอาโคนี่บินดุไม่อยู่อ่ะบ้าไปแล้วอ่ะ โอ้โหเกินไปแล้วผมเข้าไปดูรีเพย์ เขาคงเจ็บแค้นน่าดูนะ ธรรมดาครับเพื่อนๆชนะก็ได้แพ้ก็ได้เราเล่นเพื่อความสนุกนะครับไม่ต้องเครียดนะ โอ้โหน้องกินโทคินี่ปล่อยไหลลื่นมากเลยนะ เดี๋ยวผมจะลอง ตั้งรับเอากินโทคิ แล้วก็เอาเมกุมินแล้วก็เอารูเดียสมาดีกว่าเพราะ3ตัวนี้มัน9ดาวแม็กซ์หมดนะเพื่อนๆ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับยังไงก็ เดี๋ยวผมจะอัปเดต ID ผมเรื่อยๆนะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปแล้วก็ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วเข้ามารับชมรับฟัง กันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ช่องเทพสเปกเตอร์กับเกม Line Rangers ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
กำลังใจที่พอประทังที่เคยมีความหวังก็มาเปลี่ยนไป วันเวลา